นะคะมุกโซซ i ตี้มาค่ะจะพาไปดู วันนี้นะคะเรื่องงามยามดีค่ะจะพาไปส่องกระเป๋าแบรนด์เนมสุดหรูนะคะของเส้นด้ายสอดอสไตล์กันค่ะ เริ่มเปิดประเดิมใบแรกเลยนะคะ Hermes Kelly ใบนี้ค่ะ สีขาวด้วยมันจับใจจอดมากถัดมารูปนี้นะคะเป็นไลฟ์สไตล์บนเครื่องนะคะ นอกจากจะมีการแบบว่าโฟกัสไปที่เล็บแล้ว แว่นสิคะแว่นสิคะรออะไร แว่นชาแนลนะคะ แล้วก็เหลือบไปเห็นข้างๆนะคะกระเป๋า Celine ค่ะจริงๆนะเซตการถ่ายรูปเมืองนอกของเซนได้อะมันสวยมาก mood ดีมากทุกอย่างเข้ากันเวอร์ อย่างเสื้อนะคะหลุยส์วิตตองค่ะกระเป๋า Celine นะคะกำไลเนี่ยถ้าดูเผินๆน่าจะเป็น Cartier กับ Hermès นะคะ ส่วนแว่นของอะไรยังไม่ชัวร์เลยอะทุกคนใครรู้บ้างคอมเมนต์บอกทีค่ะ จัดมาแบบหวานๆนะคะ นี่เลยค่ะเดรสหวานๆแบบนี้ก็ต้อง Lady Dior สิคะความออร่า bling bling star แบบนี้Balenciaga ค่ะ จัดเคลลี่ไปอีกสักหนึ่งใบ อุ้ยอันนี้น่ารักค่ะมีความเข้ากันมากเป็นความแบบ moody brownie cookie มาก โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นน่ะก็ว่าจะโฟกัสที่กระเป๋าแล้วแต่มันอดไม่ได้นึกออกไหมกระเป๋าใบจิ๋วของชาแนลนะคะ แล้วก็นี่เลยพอชป้ายแดงค่ะ เคลลี่สีดำอีกสักหนึ่งใบนะคะอุ้ย ปิดท้ายลุคด้วยความขาวสะอาดแบบนี้นะคะ Chanel 22 ค่ะ อยากให้พาไปส่องกระเป๋าแบรนด์เนมใครเนี่ย คอมเมนต์มาบอกทีนะคะ ชอบของแบรนด์เนมราคาเบาๆ ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้เลยนะคะ